ละทุกคนหาปงหาปืนไม่ว่าจะเป็นลูกซองยาวลูกซองพกลูกซองควงหรือจะเป็น เอส เค เอส Woodpecker ซีดโบซีดแบะ ก็ตามแต่ นะครับ แล้วก็สำคัญเลยไอบอ แล้วก็เลือดอย่าขาดนะครับ เฮ้ย ปากก้นแมวเอาเปล่า คู่ไหนเด้เออเอาเด้มาแล้วคู่แรกเอาเอาโอ้ทิ้งปืนทิ้งปืน มามามา เอาละฮะคู่แรกฮะ มาได้จ้าครับปั๊บ ปากก้นแมว เอองัดไปหนึ่งเม็ด งัดไปหนึ่งเม็ดยังไง ใช้ปืนคู่ใจโอ้ยเราเจอซองไปเม็ดหนึ่งอะเลือดครึ่งหลอดเราวิ่งจุกหลบฮะยังไงงัดไปหนึ่งเม็ดอะ สู้ไหวเลยโอ้ยโดนไปหนึ่งเม็ดโอ้ยสู้ขาดใจโอ้ยเราโดนลูกโอ้ยเราโดนโอ้ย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 ของแท้ว่ะของแท้ว่ะอันนี้ของแท้ฮะแอดมาได้เลยได้เลยน้องน็อตกรัตแล้วไอดีเก่าไอดีไหนเนี่ยที่จะได้ลบออกถูก โจโอ้แล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหเจอน้องเกมเมอร์เข้าหัวเต็มเต็มหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นอ่ะเอาตรงนี้ฮะน้องกราน เอส จี ซี สองสามศูนย์ ไง น้องการ เอออะไรไม่ได้ครับ เอ้ย ยังไงฮะนี่ฮะวิ่งรอเหลี่ยมวิ่งรอเหลี่ยม โอ้ยังไงฮะหนึ่งน้องการบอก โจอุ้ยหัวหนึ่งเม็ดอะ ของแท้นี่ นี่ไงขอชัวร์ๆแล้วน้องการจะไหวหรือเปล่าโอ้ยเนี่ยโอ้ยโดนหลังเลยอย่าระวังระวังลูกหลงนะระวังลูกหลงลูกหลงว่ะระวังลูกหลงนะครับ เอออย่าใกล้กันมากจับคู่ก็จับห่างๆกันด้วยนะครับอันนี้ เออ รู้ไปเรามันของแท้น้อง จัดไปเออนั่นแหละ เออโอ้ยของแท้ของแท้ เออน้องการบอกโอ้ของแท้เลยพี่ เขาอะยิงผมของแท้เลยเม็ดเดียวเกือบปิวอะ โอ้ยเราโดนไปหนึ่งเม็ดนะ ได้อยู่น้องการบอก ได้อยู่แล้วอืมหาเหลี่ยม ไหนน้องการน้องการนั่นไม่จะมาครับอืมยังไงครับใครจะได้แต้มเยอะที่สุดในเกมนี้นะฮะ เหมือนจะค่อยๆเก็บกันไปแล้วทีละคนนะ ไหนน้องการโอ้ยเราคู่นี้มันเดือดเหลือเกินนะไม่มีใครยอมใครฮะเอาละฮะโอ้ยแล้วน้องการโดนไปหนึ่งเม็ด ซีดแล้วฮะซีดแล้ว ยังไง โอ้ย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  ยังไงโอ้ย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  โอ้ยละเรียบร้อย โอ้โหน้องเกมเมอร์เก็บไปอีกหนึ่งครับเฮ้ยทีลาบอกเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเด้เอาทีลาบอกเดี๋ยวผมจะโชว์พี่ฟูเดี๋ยวผมจะโชว์พี่ฟูด้วยปืนตั๊กแตนของผมนี่ไงปืนตั๊กแตนโดนไปหนึ่งเม็ด นี่ปืนปืนตั๊กแตนนี่นี่นี่ปืนตั๊กแตน <laughs> ปืนตั๊กโดดโฉบออกมาโอ้ยไม่โดนโอ้ยโดนแล้ว น้องทีของพี่ <coughs> ไอ้น้องทีจับคู่กับใครเอ่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินโอ้โหเม็ดเดียวเลยอ๋อน้องทีเกินไปบ้า โอ้โหเม็ดเดียวเลยมียืนแอกด้วยเอาคู่นี้ฮะน้องกระปอมกับใครไม่รู้ฮะตรงนี้ฮะ เล่นไงนี่เจ้านายก็เล่นไฮไลท์ฮะ ไฮไลท์ยิงหัวไฮไลท์ยิงหัวเอาโอ้ยเฮ้ยโอ้โหกระปอมก็ไม่ใช่ย่อย เม็ดเดียวเลยเหรอเกินไปเป้าหนุ่ม เอาน้องไม้น้องไม้ตรงนี้ก็จับคู่อยู่ฮะ เอาละฮะดูคู่นี้แล้วกันนะอย่างไงครับ จบจับ คู่นี้จะยังไงใครจะอยู่ใครจะไปน้องไม้ โอ้โหแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหเจอชาโดเมื่อกี้นี้ เออเรามาดูน้องเทอร์โบฮะ <laughs> คิมมี่ยิงกันไม่จบครับเปลี่ยนคู่ เป็นมวยคู่นี้ น้องเทอร์โบระวังลูกหลงนะโอ้โหยิงเฉียวหัวไปเทอร์โบอืมกาหัวเน้นๆนะ แล้วเล็งแล้วหัวเน้นๆจริงๆฮะโอ้โหน้องคามาโดฮะ นี่ไงยิงไปเด้น้องทีลาน้องทีของเรา ยังไงจับคู่กับ โจหัวดิหัวดิหัวดิมะปรางฮะโอ้โหมาจากไหนนี่นี่ไงยิงหัวไปอีกหนึ่ง ไงไงแอค acting โอ้โหมีโดนมีโดนฮิวเฮ้ยโดนฮิวเลือดมันฮิวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอดูเด็ เออฟลิงฟลิงฟลิงแล้วยังไงฮะอืมสายไฮไลท์สายไฮไลท์นี่ไงสายไฮไลท์ อืมชื่อก็บอกว่าเป็นสายไฮไลท์ฮะ ของหัวแล้วอืมจังหวะอืมไฮไลท์โดนแล้วไฮไลท์โดนไฮไลท์โดนน้องคิมมี่จัดไป อ่าวงหายแล้วระวังด้วยนะครับนัวกันได้ แจ๊บแจ๊ะแจ๊ะวงหายแล้วทุกคน นัวกันให้จบจบ เราไปทำอะไรผิดเออนัวกันได้เออนัวกันเลยเออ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  จี เอ็ม บอกว่าผมใช้โปรแกรมโกง <laughs> ให้ให้ไล่อีกสักตา ให้ไล่อีกสักตานี่ไงแล้วเรียบร้อยฮะแล้วเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือมะปราง มะปรางบอกปั๊มเลือดเหรอเออมีให้โอกาสปั๊มเลือดซะด้วย อืม กับปอมโดนเม็ดเดียว <laughs> มีขิงอ่ะ อันนี้แกกำลังขิงกับปอมอย่างนั้นเหรอน้องที อะน้องพี่เรานี่มันสุดยอดอยู่แล้ว ผมว่าผมรอเล่นวงสุดท้ายดีกว่าเอาได้ไม่มีปัญหารอนัวเหรอ สำหรับใครที่เล่นไฮไลท์ไม่เก่งนะครับเรารอนัววงสุดท้ายได้นะให้วงสุดท้ายหายเราก็ยิงเลยครับ แหลกอ่ะ <laughs> แหลก ผมเล่นในคอมไม่มีโปรแกรมโกงครับ ได้หัวเดียวเองอ่ะเออไม่เป็นไรถือว่าบอมถือว่าบอมคิมมี่ ดูมะปางเนี่ย มีแบบให้โอกาสเขาด้วยเออเอา อยากให้โอกาสเหรอมะปางเก่งเหรอ เก่งเจ๋งเหรอโอ้แล้วมะปางก็เป็นฝ่ายอยู่รอดไป โอ้ปากธงด้วยดูดิตึงเกิน แล้วใครที่ได้หัวเยอะสุดนะฮะ คนที่ได้หัวเยอะที่สุดก็คือน้องชาโด เก็บไปสี่คนเลยอ๋อวิตึงเกิน นะชาโดเป็นฝ่ายชนะไปครับนับแต้มฮะไม่นับคนอยู่รอด